รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับและคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับคุยกับเราฝากคำถามได้เรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินเรื่องของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ได้ด้วยนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับส่วนรายการทีวี Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองลุมหนึ่งนะครับในวันศุกร์ที่ แปด มกราคมนี้พบกับตอนพิเศษของ Friday Special ไปถ่ายทำกันที่เขาใหญ่นะครับรับอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็คือคุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริหารของบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนไปติดตามดูแนวคิดของคุณบุญเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดเชิงบวกเรื่องของการปรับตัวให้ทันกับความต้องการของผู้บริโภคและแง่คิดทางการตลาดที่ยอดเยี่ยมจากคุณบุญเกียรติโชควัฒนาติดตามให้ได้นะครับในตอนสหพัฒน์รุกสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตอนที่หนึ่งในรายการทีวี Friday Special วันศุกร์ที่จะถึงนี้ศุกร์ที่แปดมกราคมนะครับ สามทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel เชิญติดตามรับชมกันให้ได้นะครับ คุณฟังครับสำหรับคนที่อยากจะไปหาอากาศดีๆรับอากาศเย็นๆและก็ไม่ต้องไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเป็นการเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเพราะที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส หนึ่งทับสิบหก กองนี้อายุประมาณหกเดือนเสนอขายจนถึงวันที่สิบสองมกราคมนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและหรือภาคเอกชนในระดับ Investment Grade เท่านั้นนะครับกองนี้อายุประมาณหกเดือนประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่ราคาเสนอขายสิบบาทต่อหน่วยลงทุนเสนอขายจนถึงวันที่สิบสองมกราคมนี้เท่านั้นสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด แล้วกดแปดนะครับหรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา หนึ่งสามสามสาม เชิญได้เลยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับซัสโก้ใจดีๆเติมห้าร้อยลุ้นห้าล้านกับสถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับกติกาง่ายๆครับเพียงแค่เติมน้ำมันครบห้าร้อยบาทและฟรีคูปองชิงโชคหนึ่งใบเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครับรางวัลต่างๆนะครับโดยส่งในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศรวมแล้วทั้งสิ้นสองร้อยรางวัลรวมมูลค่ากว่าห้าล้านบาทตั้งแต่บัดนี้จนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวให้ไปติดตามดูนะครับเรื่องของการทำตลาดในยุคของดิจิตอลเทคโนโลยีอะไรคือหกเทรนด์ในโลกดิจิตอลที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ผมเชิญหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ดิจิทัลและฝ่ายโซเชียลบริษัท เอ็ม อาร์ เอ็ม แมคแคน คุณวฤตดาวรอาคมให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณวฤตดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
อ่าขอบคุณที่แวะเวียนมาคุยกับเราในรายการวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เห็นว่าทาง เอ็ม อาร์ เอ็ม แมคแคน เนี่ยไปทำสำรวจเกี่ยวกับเทรนด์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปเนี่ยของบทวิเคราะห์วิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้มายังไงบ้างครับคุณวลิดาครับ
ค่ะจริงๆทุกปีเราก็จะทำนะคะเรื่องของการดูว่าผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่า
หลักๆเนี่ยเราก็จะดูจากประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะคะเป็นหลักนะคะว่า
ครับ
ดูสามอย่างนะคะอย่างแรกคือเรื่องของสื่อต่างๆที่เขาใช้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ
อืม
เรื่องของแต่ละแบรนด์เนี่ยมีการพูดเรื่องอะไรมากขึ้นในแต่ละปีนะคะ
ครับ
รวมไปถึงดูเรื่องของผู้บริโภคนะคะว่า insight เนี่ยมันต่างกันไปยังไงบ้างในยุคที่มันดิจิตอลเปลี่ยนไปทุกปีนะคะนั่นคือหลักๆที่เราไป
ครับ
capture มา
จำนวนกลุ่มตัวอย่างที่เราไปทำสำรวจวิเคราะห์วิจัยเนี่ยเยอะไหมครับคุณวริดาครับ
จริงๆเราดูในแง่ qualitative มากกว่านะคะดูเป็นเชิงคุณภาพมากกว่าจะไม่ได้เน้นเรื่องของปริมาณค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างกลุ่มที่เป็น
อืม
trendsetter เนี่ยจะค่อนข้าง น้อยกว่าที่จะเป็นกลุ่ม mass อะค่ะ
ครับ กลุ่มนี้เนี่ยใช้ว่าเป็นกลุ่ม เทรน sector เหรอครับ
ค่ะ
นะเป็นกลุ่มที่ชอบริ่เริ่มทำอะไรใหม่ๆ
ใช
เป็นกลุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างสูง และเป็นกลุ่มที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ
ใช่
บนโลกใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือจะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้ทำอะไรใหม่ๆอะนะคะในโลก
จากการไปวิเคราะห์จากการไปสำรวจวิจัยเนี่ยอะไรคือแนวโน้มหรือเทรนด์ต่างๆ
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บ้างครับ คุณวลิดา
ค่ะ จริงๆทั้งหมดมีหกเทรนด์นะคะที่จะคุยให้ฟังนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของวัฒนธรรมการสื่อสารภาษา digital life นะคะ
อืม
แล้วก็จุดจบความเป็นส่วนตัวนะคะ
ครับ
ปีที่ยิ่งใหญ่ของ Virtual Reality นะคะ
อืม
ระบบนิเวศออนไลน์เพื่อการสื่อสารแบบครบวงจรนะคะห้าก็จะเป็นเรื่องของความเป็นตัวตนที่แท้จริงและอันที่หกเนี่ยคือเรื่องของความเห็นอกเห็นใจเพื่อมนุษยชาติ
เอาละครับ
มีหกประเด็นค่ะ
นี่คือ หก แนวโน้มที่จะเกิด หก เทรนด์ใหญ่ๆ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลนะครับ ไปที่เทรนด์แรกกันก่อนเลยที่บอกว่าวัฒนธรรมการสื่อสารภาษา digital life ช่วยขยายหน่อยครับ คุณวลิดา
จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเวลาเราตื่นขึ้นมาเราก็เล่นทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ
ครับ
คือในเรื่องของออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยคือคนเราใช้ชีวิตบางทีใช้กับมือถือมากกว่าใช้ในโลกจริงแล้วตอนนี้
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการสื่อสารเองเนี่ยเขาก็จะมีภาษาใหม่ๆเกิดขึ้น มีวิธีการในการสื่อสารใหม่ๆค่อนข้างเยอะขึ้นยกตัวอย่างเช่นอย่าง ไลน์ สติกเกอร์ใช่ไหมแต่ก่อนเราก็ไม่มีเราก็ยังไม่เคยส่งใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะมีการส่งสติกเกอร์เราสามารถคลิกไลค์นะคะเราสามารถส่งพวกข้อมูลอะไรต่างๆนานาด้วยวิธีใหม่ๆอาจจะไม่ต้องใช้คำพูดแล้วด้วยก็ได้นี่คือจะเป็นภาษาที่เราเรียกว่าเป็นภาษา
อ่า ครับ
digital life จริงๆ
มีอีโมจิแทนคำพูดแทนอารมณ์ของเราในขณะนั้นๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะอย่างอีโมจิเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เริ่มเอามาใช้ในเรื่องของการสื่อสารโฆษณาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันมันกลายเป็นภาษามาตรฐานไปแล้วตอนนี้
นี่คือเทรนด์แรกนะครับ วัฒนธรรมการสื่อสารภาษา
ค่ะ
digital life ต้องโดนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y ถ้าจะเข้าถึงกลุ่มนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาที่จะทำให้เขาสนใจเราเนี่ยเหลือไม่เกิน แปด วินาทีเท่านั้นแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลย เอาละครับ ขยับมาดูเทรนด์ที่สองที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
เรื่องจุดจบความเป็นส่วนตัวนะคะหรือเราจริงภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า privacy นะคะจริงๆแล้วมีเรื่องถกแย้งกันมากมายนะคะว่าเรายังมี
ครับ
privacy อยู่หรือไม่นะคะในปัจจุบันนะคะแต่ตอนปีหลังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้บริโภคเนี่ยยอมรับที่จะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นนะคะ
อืม เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่นเรากินอะไรอยู่ เรากำลังจะไปไหน เรารู้สึกอย่างไร เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลย
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยก็เปิดกันมากขึ้นจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว อะไรสาธารณชนควรจะต้องรู้หรือไม่รู้แล้ว
ใช่คือตอนนี้เราเป็นยุค show and share ใช่
เออ
ปัจจุบันเนี่ยเราค้นพบว่า อย่างที่คุณยุทธนาบอกนะคะ คือเราแชร์ทั้ง location นะคะ เราแชร์ทั้งภาพเรานะคะอาชีพการงานเรา
เออ
เราแชร์หลายๆความรู้สึกนึกคิดเราต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะถูกนักการตลาดนะคะ เอาไปทำเรื่องของการสื่อสารที่ยกระดับขึ้น
อืม
นั่นคือเขาสามารถรู้ได้ว่าในวันพรุ่งนี้เราจะต้องการอะไร
อืม
เนาะ หรือว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่เราอยากได้อะไร
ครับ
เราช้อปปิ้งอะไรซ้ำๆแล้วเราจะซื้ออะไรอีก
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้บริโภคเองแต่ก่อนอาจจะกลัวเรื่องของการแชร์ข้อมูลแต่ปัจจุบันเนี่ยเราค้นพบว่าถ้าเราสามารถให้อะไรเขาได้ดีขึ้นเนี่ยเขายอมเสียสละข้อมูลให้เราได้
อืม ถ้าเราให้อะไรเขาดีขึ้น เขาพร้อมที่จะเสียสละข้อมูลส่วนตัวให้กับเราได้
ใช่
อืม
คือสมมติอย่างเช่นสมมติปิ่มอาจจะอยากไปซื้อของนะคะอยากซื้ออันนี้อยู่
ครับ
search ไว้ละเจอแล้วอยากได้อันนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาสามารถมา
อืม
offer เราว่าอุ๊ยถ้าเกิดคุณซื้อวันนี้ตอนนี้ได้อันนี้เนี่ยเขาก็จะสนใจในเรื่องของการให้ข้อมูลเราได้
อ๋อ เลยเป็นที่มาของเทรนด์ที่สองก็คือจุดจบความเป็นส่วนตัว หรือว่า Goodbye Privacy นะครับ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ผู้บริโภคก็พร้อมจะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนกับประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ในขณะเดียวกันคนขายสินค้าก็ต้องปรับกลยุทธ์เพื่อจะมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับผู้บริโภคหรือกับลูกค้าในทุกๆสถานที่ในทุกๆเวลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่จะท้าทายมากๆด้วยนะ
ใช่เลย ใช่
เอาละไปดูกันต่อในเทรนด์ที่สามกันต่อดีไหมครับ
ค่ะ
คุณวลิดาครับ
อันที่สามเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของปีที่ยิ่งใหญ่ของ virtual reality นะคะหรือเราที่มักจะเรียกกันว่า วี อาร์ นะคะปีนี้เองเนี่ยจะเน้นเรื่องของ virtual reality มากขึ้นนะคะ
มันจะเป็นยังไงครับ
มันจะเหมือนประสบการณ์ที่เราอยู่ในตามหนังไซไฟเนาะที่เราจะเห็นว่าเราสามารถเข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้นๆได้คล้ายๆเล่นเกมต่างๆนานานะคะเป็นโลกเสมือนจริงนะคะ
อืม ครับ อาๆ ครับ อืม
ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยอุปกรณ์เรื่องของตัว virtual reality เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ Google เขาก็มีการออก
ครับ
Google Cardboard มานะคะ
อืม
Samsung ก็มี Samsung Gear สำหรับ virtual reality นะคะ Sony PlayStation อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะออกมาครบเต็มนะคะสำหรับปีหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ของแบรนด์นะคะในเรื่องของการที่เราจะทำการสื่อสารผ่าน virtual reality
ครับ
เพราะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอย่างในเมืองนอกเองเนี่ยเขาปรับปรุงเรียบร้อยเรื่องของคอนเทนต์ที่สามารถทำให้เป็นสามร้อยหกสิบองศาได้
อืม
ทำให้คนสามารถเข้าไปอยู่ศูนย์กลางของประสบการณ์ได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ
ครับ ถึงบอกว่าเป็นแนวโน้มปีทองโลกเสมือนจริง ซึ่งจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของ วี อาร์ นะครับ A Year of วี
ค่ะ
อาร์ ใช่ไหมครับ Virtual
ใช่ค่ะ
Reality นะครับ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ต้องจับตามองมากๆเลยปี ห้าเก้า นะครับ
ใช่
เอาละครับไปดูกันต่อที่เทรนด์ที่สี่เลยครับ
ค่ะ
คุณวลิดา
เรื่องของ e-commerce นะคะ และพูดถึงระบบนิเวศออนไลน์เพื่อการซื้อขายแบบครบวงจรนะคะ
ครับ
คือจริงๆ e-commerce เนี่ยมาแรงขึ้นเรื่อยๆในทั่วโลกนะคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกคือมือถือเนี่ยมันแซงเดสก์ท็อปไปแล้วนะคะ เรื่องของการใช้
อืม ครับ
พอมือถือมาเป็นตัวกลางปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ เรื่องของ Search และโซเชียลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้เวลาเราซื้อของเราก็จะ Search ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันก็ขยายแผนกแล้วไปเริ่มเรื่องของโซเชียลด้วย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ Facebook ก็จะมีเราสามารถ Search ใน Facebook ได้แล้วนะคะหรือว่าพวกแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆนานาเนี่ยก็จะเริ่มขายของแล้วอย่าง
ครับ
Pinterest ตอนนี้ก็จะเริ่มขายของได้มากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของระบบนิเวศเนี่ยคือทุกอย่างมันต่อเนื่องกันหมดเลยอ่ะบางทีมันเราไม่ต้องไปแค่ Google Search อย่างเดียวเราไปอยู่ในโซเชียลเราก็ Search หาของได้เราสามารถซื้อของผ่านโซเชียลก็ได้ผ่านเว็บผ่าน
ครับ
mobile อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นระบบนิเวศเดียวกันไปหมดแล้ว
อ่า เฟซบุ๊ค ก็เปิดตัว Search Engine แล้วด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าจากนี้ไปเนี่ยการค้นหาข้อมูลผ่านทาง Google ก็จะเป็นการค้นหาข้อมูลเพียงระดับทั่วๆไปอ่าแล้วก็มีผู้ใช้นะครับในต่างจังหวัดมากกว่าด้วยนะครับ คือจากนี้ไปเนี่ยถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเชิงลึก หรือว่าเฉพาะเจาะจงแทนที่จะค้นใน Google เนี่ยก็จะไปค้นหาผ่านทาง pinterest dot com มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเทรนด์มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณวฤดาครับ
คือตอนนี้ข้อสำคัญของโซเชียลเนี่ยคือเรามีเพื่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ search เนี่ยมันจะให้ข้อมูลที่อิงกับเพื่อนเราได้
อืม
เช่นเพื่อนเราชอบอะไรหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาสามารถกลั่นกรองข้อมูลที่ตรงกับเราได้มากขึ้นในเรื่องของการ search นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลทั้ง Pinterest ทั้ง Facebook อะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือแม้กระทั่งอีกหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของ instant messaging ด้วยนะคะเรื่องของไลน์
ครับ
เรื่องของอะไรเนี่ยเวลาเรา search อะไรเนี่ยจะให้ข้อมูลที่มันตรงกับเราได้มากยิ่งขึ้น
อืมนะข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าการซื้อขายสินค้าออนไลน์ก็จะสามารถ search สินค้าแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยหลายช่องทางขึ้น
ใช่ค่ะ
ผู้บริโภคต้องการค้นข้อมูลในเชิงลึก การค้นทาง Google เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นนะครับ อันนี้คือเทรนด์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นเทรนด์ที่สี่ ต่อไปเป็นเทรนด์ที่ห้าแล้วครับ
ค่ะ
คุณวลิดาครับ
เทรนด์ที่ห้าเนี่ยเราพูดถึง be yourself advertising นะคะชื่อเรื่องของโฆษณาที่เน้นความเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะ
อ่าขยายหน่อยครับ
คือที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าโฆษณาสมัยก่อนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องความสวยงามเนาะหรือว่าพูดอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่คนทั่วไปเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราค้นพบว่าความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะหลังๆเนี่ยจะมีหลายๆแบรนด์มาพูดถึงมาตรฐานที่ดูเป็นคนทั่วไป
ครับ
หรือบางประเด็นเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์นะคะความความเท่าเทียมของผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลังๆเนี่ยแบรนด์หันมาพูดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะขึ้น
อืม เทรนด์ก็คือความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้นนะครับ เป็น Be Yourself Advertising นะครับ
ใช่ค่ะ
แบรนด์แล้วก็สื่อต่างๆออกมาก็จะมีบทบาทในการกำหนดมาตรฐานใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมด้วยนะครับ มีความใกล้เคียงความเป็นมนุษย์ปุถุชนโดยทั่วไปมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทรนด์ที่ห้านะครับ
ค่ะ
เอาละดูเวลาแล้วคงต้องไปปิดท้ายที่เทรนด์ที่หก
ค่ะ
เทรนด์สุดท้ายแล้วล่ะครับ คุณวลิดาครับ
เทรนด์ที่หกนะคะจะพูดถึง human kind นะคะซึ่งจริงมันเป็นเรื่องของความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษยชาตินะคะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆเหตุการณ์หลังๆมาเนี่ยเรามีแต่เรื่องร้ายๆต่อเนื่องหลายปีนะคะตั้งแต่เรื่องของธรรมชาติเองก็ไม่แน่นอนการเมืองก็ไม่แน่นอนหลังๆมีเรื่องของก่อการร้ายอีกนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมที่มีแต่ความเครียดแล้วก็ความปั่นป่วนเนี่ยคนเนี่ยก็จะหันมาเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะเราไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาเป็นคนชาติอะไรนะคะเราจะเห็นรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมโลกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของจิตสำนึกต่างๆพวกนี้ก็จะมีการนำมาใช้ในเรื่องของการทำการตลาดมากขึ้นนะคะโดยที่อาจจะมีการเอาเทคโนโลยีมาช่วยเหลือคนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่างๆนานาก็จะมีมุมมองในแง่นั้นค่อนข้างเยอะขึ้นเพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ถูกแบ่งแยกด้วยขอบเขตของบ้านเมืองหรือว่าขอบเขตของภูมิประเทศละเขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกันซึ่งช่วยอะไรได้ก็จะช่วยกัน
อืม ครับ อ่า นี่คือ หก เทรนด์นะครับ เทรนด์ที่ หก ก็คือความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษยชาติหรือว่า Humankind นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าถามให้ลึกลงไปเนี่ย เทรนด์ไหนจะเกิดก่อนบ้างครับเนี่ย เอาในเมืองไทยเราเนี่ย
จริงๆแล้วเรื่องของวัฒนธรรมการสื่อสารภาษา digital life เนี่ยคงจะเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าเกิดขึ้นแล้วแล้วก็คงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะมันเป็นภาษากลางไปแล้วภาษาดิจิทัลนะคะที่น่าสนใจเช่นกันก็คงจะเป็นเรื่องของ virtual reality ซึ่งอาจจะเริ่มเห็นมากขึ้นในแง่ของการทำการตลาดระดับที่เป็นการออกงานอีเวนต์หรือว่าการทำพวก below the line ต่างๆนานาน่าจะมีให้เห็นกันนะคะ
อ่า นะครับ เอาละ ทิ้งท้ายเลยครับว่าสำหรับคุณผู้ฟังที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดกลางขนาดย่อมก็ดี หรือว่าเป็นนักการตลาดที่ต้องรับผิดชอบภายในองค์กรของตัวเองเนี่ย ควรจะวางกลยุทธ์สื่อสารและก็การทำตลาดให้สอดคล้องกับโลกดิจิทัลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังไง เชิญครับคุณวลิดาครับ
จริงๆ ปีนี้ที่สำคัญในแง่การตลาดเนี่ยคือเรื่องของ integration นะคะเราผสมผสานยังไงให้มีทั้งความออนไลน์และออฟไลน์ที่มันไหลลอยต่อมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าสื่อเนี่ยแบ่งเป็นเป็นทีวีเป็นวิทยุเป็นอะไรต่างๆนานานะคะจริงๆปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยไม่ได้แยกแบบนั้นนะคะเราแยกจากประสบการณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารหลักๆที่น่าสนใจเนี่ยคือการให้ประสบการณ์ที่ดีในทุกจุดสัมผัสที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแบรนด์เรานะคะ
อืม
ส่วนในแง่ของผู้ประกอบการที่น่าสนใจนะคะเรื่องของการทำ e-commerce นะคะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยต้องบอกว่าเรื่องของ instant messaging เนี่ยค่อนข้างมาแรงในแง่ของ e-commerce มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการตลาดเพื่อการขายเพื่อการปิดจบในโลกออนไลน์เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อชุดจุดประสบการณ์ของดิจิทัลให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บโซเชียลนะคะ
อืม
mobile นะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ instant messaging ก็ตามเนี่ยเราสามารถปิดการขายได้ยังไงน่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผู้ประกอบการในปีนี้ค่ะ
ครับ แล้วสำหรับลูกค้ากลุ่มใหญ่ของหลายๆธุรกิจก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอ่ะ ซึ่งอาจจะไม่ชำนาญทางด้าน
ค่ะ
ไอ ที แต่มีกำลังซื้อเยอะ มีกำลังซื้อสูง มีคำแนะนำสำหรับธุรกิจที่จะเจาะเข้าไปยังกลุ่มผู้สูงวัย ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้ ไอ ที มากๆเนี่ย มีคำแนะนำยังไงได้บ้างครับ
สำหรับผู้สูงวัยตอนนี้เราก็ค้นพบว่ามีการใช้ดิจิทัลค่อนข้างเยอะขึ้นจากเดิมนะคะแต่ในเรื่องของการแนะนำในของปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยจะใส่ใจกับเรื่องของการมี
อ่า
community ของตัวเอง
ครับ
นะคะทั่วโลกเนี่ยคือมีการทำพวก business ที่เป็นรูปแบบของการทำพวกให้คนสูงอายุเนี่ยมาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรต่างๆนานานะคะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างน่าสนใจ
คำตอบคือก็ต้องพยายามสร้างอีเวนต์หรือว่าสร้างกิจกรรมให้กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยมามีกิจกรรมร่วมกันให้ได้ซะก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ส่วนที่จะตามมาจากนั้นเนี่ยก็ว่ากันอีกทีว่าจะใช้รูปแบบดิจิตอลในรูปแบบไหนยังไงเพื่อจะให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณวนิดาครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยุทธนา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณวริดาวรอาคมหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ดิจิทัลและฝ่ายโซเชียลบริษัท เอ็ม อาร์ เอ็ม แมคแคน นะครับมาคุยให้ฟังถึงแนวโน้มหกเทรนด์ในโลกดิจิทัลที่เกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้มาฝากกันในช่วงนี้และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่อย่าลืมนะครับ ไลน์มาคุยกับเรา ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้ผมยุทธนากลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน